ATIV ก็มา YARIS ATIV พี่ถามหากัน ATIV ATIV จัดให้ ผมจัดให้พี่แล้ว ซื้อตามใจขอและตัวนี้ซื้อตัวท็อปด้วย Sport Premium ตัวท็อปสุดในรุ่น ATIV 519,000 บาท ปี 20.21 สีเทาเข้ม ไมล์ 14,000 กิโลเมตรโคตรสวยเลย ไมล์ 14,000 ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ออกรถ0 บาท ตังไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์1 ปี 10,000 โล รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนจำนวน คันนี้ผ่อนประมาณ 8,600 8,600 รายได้เกินประมาณสัก 8,600 เหรอรายได้ 18,000 add Line ทักมาสลิปคาร์บอน add Line มาสลิปอีเมล add Line มาผ่อนบ้านอยู่ add Line มาภาระเยอะ add Line มา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดบังลิส add Line เข้ามา ถ้าอยากดูเต็มๆ ไปเจอกันได้ที่ Facebook TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ